อ่าวันนี้เป็นวันเกิดน้องน้ำหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งกำลังจะมาเป่าเค้กใช่ไหมคะ
เอาว่าเป็นแบบอย่างนี้ว่ะ
ใช่ไหมคะ
ไม่นอน
ใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้มันใช่เนี่ย
ว้า
มันไม่ใช่น้ำหนึ่งสู่คน
อ่าวันนี้วันเกิดใครคะน้องหนึ่ง
ตัวตัวเกิดน้ำหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวน้ำหนึ่งกำลังจะมาเป่าเค้กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคทุกคน
หนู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 ทำแล้วแม่นะ
อ่า
หนาไม่เอาไฟนะ
ค่ะ
ไฟมันร้อน
โอเคไฟมันร้อนให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนจุดนะ
ระวังระวัง
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเสร็จยังโอ้ยเยอะจังเลย เยอะจังเลยอ้าว
เป็นแบบประกายอย่างเงี้ย
สุขสันต์วันเกิดน้องน้ำหนึ่ง
ว้าวอ้าวทุกคนช่วยกันร้อง Happy Birthday กันเร็ว
อ้าว
นั่น
พร้อม
เป็นแบบนี้ พ่อไปเอาน้ำมาเลย
To you Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Day Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday
Day Happy birthday Happy birthday to
อ่ะเป่า
you
ค่อยๆเป่าเป่าเบาๆ
เฮ้ย
เฮ้ย เป่าเบา ค่อยๆค่อยๆเป่าแรงมันจะไม่ดับ เฮ้ยเดี๋ยวมา เอาเอาอีกอันเดียว
เย้ เอาไป
อุ้ย ใกล้ๆดิ เฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปใกล้จัด
เนี่ยเป่าเบาๆเห็นไหม
ออก
อ่าเป่าเบาๆนึงเป่าเบา
อย่าจับนะนั่นน่ะ น้ำหนึ่งมือน้อยมันจับไม่ได้ลูก
เอา
เอาเป่าอีก
เอาอีกไกลแล้ว เป่าเบาๆ เอ้
หมดเอา
ยเอาเอาอีกอันนึง เอ้ยเอ้ยนิดเดียว
เย้
เย้เอาเป่าเป่า
เย
เย้
้เอ้า
ตบมือเอาไม่หมดเอาอีก ก้มลงก้มลงต่ำ เย้อุ้ยอีกที เบาเบาเบาเย้หมดแล้วตบมือตบมือโอเค
เย้ตบมือดิ มือเปื้อนแม่ล้างก่อน
เฮ้ย